สอนวิธีเปิด FPS ในเกม Apex Legends มีอยู่ ห้า แบบด้วยกัน ถ้าพร้อมแล้วเราไปดูกันเลยครับ แบบที่ หนึ่ง คือ FPS ทางด้านขวามือนะครับ ตัวเลขที่เป็น เจ็ดสิบสอง เนี่ยคือ FPS ครับผม ส่วนโค้ดด้านล่างเนี่ยเดี๋ยวผมจะอธิบายอีกทีหนึ่งว่ามันใส่ยังไง ต่อไปครับ อันที่ สอง จะอยู่ทางด้านซ้ายมือแล้วก็เรียงกันเป็นแถบๆเลยครับ อันที่ สาม ก็อยู่ทางซ้ายมือเหมือนกันครับ แต่ว่าตัวนี้เนี่ยผมรู้สึกว่าไหนละ FPS มันผมก็มองไม่เห็นเหมือนกันนะ โอเค แล้วอันสุดท้ายซึ่งผมว่ามันดีที่สุดเลยนะ ณ ตอนนี้นะที่ผมเจอ ก็คือมี FPS อยู่ที่มุมซ้ายมือบนสุดครับผม โอเค ส่วนวิธีทำอาจจะเป็นยังไง มาดูเลยครับ อันดับแรกนะครับผมไปที่ Origin ก่อนเลย เปิด Origin เสร็จปุ๊บ กดที่ My Game Library จากนั้นคลิกขวาที่ตัวเกม Apex Legends แล้วเลือกเกม Property จากนั้นใส่โค้ดเลยครับผม โค้ดตรงนั้นแหละ ไอ้บวก ซี แอล ที่อยู่ตรงหน้ารูปก่อนหน้านี้เนี่ย เราเอามาใส่ได้เลยครับ แต่ผมแนะนำเลยนะ ถ้าเกิดจะให้ทำจริงๆเนี่ย เลือกเป็นเบอร์ สี่ ดีกว่าครับเนี่ยแหละคือดีที่สุดแล้วในตอนนี้สำหรับตัวผมนะที่ผมคิด โอเค แล้วก็อีกแบบหนึ่งครับผม เป็นของ Origin เลย ไม่ต้องมาใส่โค้ดแบบนี้ เปิดไปที่ Origin เหมือนเดิมครับ แล้วมุมบนซ้ายมือเนี่ย คลิก Origin เลยครับ แล้วเลือก Application Setting กดคลิกเข้าไปเลยครับ จากนั้นทางด้านขวามือครับผม จะมีคำว่า more อยู่ ให้กดแล้วก็เลือก Origin in Game ครับ แล้วตรงข้างล่างเนี่ยครับ During Gameplay เนี่ย ให้เลือกเปิด FPS เลยครับ ว่าจะไว้ทางมุมไหน ส่วนรูปภาพจะเป็นยังไงเนี่ยเหรอครับ นี่เลยครับ ผมเลือกไว้ที่มุมซ้ายบนสุดนะครับ อันนี้มันมีให้ปรับเป็นเปอร์เซ็นต์นะ เป็น หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ อันนี้ สองร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วอันนี้ก็ สามร้อยเปอร์เซ็นต์ครับ ซึ่งมันจะมีอีกฟังก์ชันหนึ่งก็คือฟังก์ชัน medium light แล้วก็ dark ซึ่งนี้ผมมองไม่เห็นถึงความแตกต่างมันนะครับ ถ้าเกิดใครรู้ก็ช่วยคอมเมนต์เอาไว้ด้านล่างด้วยนะครับ โอเค เดี๋ยวผมจะไปสอนทำกันแบบสดๆกันไปเลยนะครับ โอเค ถ้าพร้อมแล้วมาเลย โอเค อันดับแรกเลยครับ เลือกที่ Origin กันเลย จากนั้นไปที่ My Game Library ครับ แล้วกดคลิกขวาที่ตัวเกม Apex แล้วเลือกเกม Property จากนั้นคลิกไปที่ Advanced Launch Option แล้วใส่โค้ดนี้ลงไปครับ บวก cl underscore show fps สี่ อันนี้คือต้องเว้นวรรคเป๊ะๆเลยนะครับ แต่ไม่ต้องพิมพ์เองนะครับ เดี๋ยวผมทิ้งเอาไว้ด้านล่างให้ ส่วนอันนี้นะครับ ทางข้างหน้าเนี่ยเพื่อนๆสงสัยไหมครับว่ามันคืออะไร ผมเนี่ยได้ทำคลิปไปแล้วนะ มันคือคลิปที่ดีมากๆเลย มันบอกทุกอย่างเลยทำให้ด้านหลังเนี่ยใสเล่นง่ายขึ้นมากๆเลยครับ ส่วนนี้คือ FPS Max อันนี้คือการปลดล็อก FPS ซึ่งผมก็ได้ทำคลิปไปแล้วในเมื่อวาน ก็สามารถไปดูที่ตรงตัว i ได้ครับ มันเด้งขึ้นมาแล้ว ทั้งสองคลิปเลย โอเค ส่วนอีกแบบหนึ่งนะครับ ไปกดที่ Origin ตรงนี้ครับ และเลือก Application Setting จากนั้นไปที่ More ครับ แล้วเลือก Origin in Game แล้วก็มาที่ข้างล่างครับ During Gameplay อันนี้ผมจะขอเอาไว้ที่ทางซ้ายมือบนแล้วกัน เพราะผมชอบ ผมถนัดทางนี้นะ โอเคก็กดไป จากนั้นก็มีให้เลือกไซส์สามขนาดครับ ผมก็เลือก หนึ่งร้อย แล้วกัน แล้วก็ Dark Light Medium อันนี้แล้วแต่คนชอบเลยครับ ซึ่งผมไม่มองไม่เห็นถึงความแตกต่างนะครับ จะเลือกอะไรก็ได้ โอเค แล้วผมก็มีคำถามมาอีกแล้วครับ เช่นเคยเหมือนเดิมเลย คือผมอยากจะรู้ว่าคุณผู้ชมเนี่ยชอบการเปิด FPS แบบไหนมากกว่ากัน ผมให้เลือกสองแบบแล้วกันครับ เป็นแบบที่ตัวเลขด้านหลังเป็น สี่ หรือจะเปิด FPS ภายในเกมไปเลย ก็คือ Origin Application Setting นั่นแหละ ชอบตัวไหนก็อย่าลืมบอกผมนะครับ แล้วก็ลุ้นรับเป็น top comment ได้เลยนะครับผมสำหรับวันถัดไปในวันพรุ่งนี้ โอเคสำหรับวันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ ถ้าเกิดชอบอย่าลืมกดอ๋อเหงื่อไหลแม่งโคตรร้อนเลยว่ะนะคุณผู้ชมว่าไหม ถ้าเกิดชอบนะครับอย่าลืมกดไลค์แล้วก็กด Subscribe ด้านล่างด้วยนะครับ แล้วก็ที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งนะครับ คลิปมาทุกวันเลยครับ ไว้เจอกันใหม่พรุ่งนี้นะครับผม สวัสดีครับ